เดียวเอ้ยเป็นเด็กโตัวคือตาย รถตำตายตัวเดียวไปกินเบียร์น้ำมูแล้วถึกมูเอามีดแทงตายออออตัวเดียวเฮ็ด<ล>เป็นยังตายคือมานั่งให้อยูนี่คุ่ยังไม่ตายคุ่มานั่งขี้ซื้อ hello